ชีวิตแม่ค้าออนไลน์ เธอทำงานตัวเป็นเกลียว ทั้งหาลูกค้าไลฟ์สด ทั้งยกของแบกของ ด้วยตัวคนเดียวด้วยความโสด ทั้งที่เธอทั้งสวย เก่ง ฉลาด และขยัน และด้วยความโสดทำให้เธอ ต้องทำทุกอย่างเพียงคนเดียว เธอต้องเดินทางไปส่งของทุกวัน ด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจ เธอก็ต้องนั่งรอ รอและรอจนฝนหยุดตก จนเดินทางได้ อุปสรรคมากมายในการเดินทาง ทั้งของที่หนัก ที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ อาจจะหล่นเมื่อไหร่ก็ได้ อุปสรรคในการเดินทางทั้งหลาย ทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ เธอเกิดอุบัติเหตุเสียหลักหลายครั้ง ที่เธอใช้งานในการขนของ เธอล้ม ล้มลุกคลุกคลานไม่เว้นแต่ละวัน จนวันหนึ่งโทรศัพท์เธอกลิ้งไปกับพื้นแล้วโฆษณามันเด้งบอกน้องๆซื้อรถเถอะ แล้วทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป ลดอุปสรรค ด้วยรถ รถ ซื้อรถ ซื้อรถเถอะนะ ชีวิตจะดีขึ้น